สวัสดีครับ สาเหตุ ที่คอมกระตุก เล่น YouTube กระตุก ดูวิดีโอกระตุก มันเกิดมาจากสาเหตุ การแก้ปัญหามีง่ายนิดเดียวนะครับ เข้าไปที่ เมนู ส่วนควบคุม ของโครมนะครับ คลิกไปแล้วก็ มาที่เครื่องมือ นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ส่วนขยาย นี่นะครับปัญหาของ ความช้าของ การเล่น YouTube หรือว่าวิดีโอ มันจะทำให้ช้า ปิดใช้งานนะครับ ปิดใช้งานได้หมดเลย ปิดใช้งานได้หมดเลย ปิดใช้งานให้หมด แล้วก็ ปิดใช้งานเสร็จก็ปิดเลย มันก็จะช่วยได้ ขอบคุณครับ